วิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบสี่ ปีหญิง กลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่และใหญ่พิเศษ รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่งโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ช่องวิ่งที่สองโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ ช่องวิ่งที่สามโรงเรียนสูงเมชนุปถัมภ์ ช่องวิ่งที่สี่โรงเรียนสองวิทยาคม ช่องวิ่งที่ห้าโรงเรียนวิทยาลัยจังหวัดแพร่ ช่องวิ่งที่หกโรงเรียนรองวิทยา ช่องวิ่งที่เจ็ดโรงเรียนวังชีวิทยา และช่องวิ่งที่แปดโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ค่ะ
เอาละครับมาดูโรงเรียนใหญ่กับใหญ่พิเศษครับน่าจะสู้กันสนุกแน่นอนครับ ผลัดคนละรอบนะครับสี่คูณสี่ร้อยเมตรนะครับเอากันแบบง่ายๆนะครับคนละหนึ่งรอบสนามเลยนะครับ อ่ะไปดูกันเลยครับตอนนี้น่าจะปล่อยตัวแล้วครับ
ไปแล้วครับตอนนี้สี่คูณสี่ร้อย โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษวังชีวิทยาไม้แรกก็ขึ้นนำแล้วครับ วังชีวิทยาไม้แรกขึ้นนำตามด้วย อะไรอะร้องกวางอนุสรณ์นะครับ รองวิทยาตามมาแต่ว่าตอนนี้กลุ่มที่น่าจับตาครับมีอยู่สามโรงเรียนกำลังบี้กันอยู่ตรงนี้ นะครับมีพิทยาลัยสองวิทยาคมและสูงแม่นยนุปถัมภ์นะครับ กำลังดูอยู่ครับ ตอนนี้น่าจะแตกกลุ่มมาแล้วพิริน่าจะขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับวังชิงวิทยายังนำอยู่นะครับผ่านโค้งที่สองไปผ่านโค้งที่สองมานะครับ ท่านผอสวัสดิ์บอกเร็วๆนะครับ <laughs> นะฮะตอนนี้ นาลีครับนาลีรัตน์อยู่อยู่ช่องในแต่กำลังมามืดมานะครับโอ้โห แต่ว่าวังชิงวิทยาอยู่ลูกนอกแต่ว่ายังนำอยู่ครับตอนนี้เป็นสูงอ่าวังชิ้นร้องกวางสองพิษนะครับหนึ่งสองสามนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ไม้ที่สองแต่ว่าแต่ว่าร้องกวางแซงวังชิ้นแล้ว ร้องกวางแซงไปแล้วนะครับ ร้องกวางกำลังจะไปให้กับคนที่สองแล้วก็ไปอย่างสวยสดงดงาม ดูนะครับวังชิ้นจะได้ไหมแต่สองพิษก็เร่งเหมือนกันสองพิษก็เร่งเหมือนกันครับพิอะไรก็เร่งต่อต่อกันมา นารีรัตน์ก็ไม่ยอมครับนารีรัตน์ นารีรัตน์มาแล้ว แต่ตอนนี้วังชินมาก่อนครับวังชินบี้มาแล้วหนึ่งสองได้ไหมอ้าวไม่ได้ครับแต่ตัดลูกแล้วครับโอ้โห นี่แหละสุดยอดความเก๋าแล้ว ตอนนี้เป็นร้องกวางวังชินนาลีแต่สองพิษเริ่มแซงไปแล้วนะครับ สองพิษแซงไปแล้วพี่อะไรพี่อะไรกินรวบสองคนเลยโอ้โห ยังมันยังมัน นี่ตอนนี้ร้องกวางวังชินพี่หนึ่งสองสามนะครับ กำลังจะผ่านโค้งสุดท้ายมาถึงทางตรง พิริพิริเริ่มรวบแล้วพิริเริ่มรวบมาแล้วพิรินำมาแล้วโอ้โห ตอนนี้ครับพิริร้องกวางวังชินครับกำลังจะเข้าสู่ไม้ที่สาม สูงแม่นสูงแม่นเริ่มบี้มาแล้วสูงแม่นเริ่มบี้มา ทีนี้ไปแล้วนะครับล้องกวางให้มาที่สองอาวังชิ้นเริ่มอ่อนแล้วครับตอนนี้ไปให้โอ้โหออกพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้มาดูครับระหว่างวังชิ้นกับสูงแม่นใครจะรักษาระดับตัวเองไม่ได้ นายรัฐตามมาติดพิริยาลัยนำห่างแล้วนะครับตอนนี้ พิริยาลัยล้องกวางสูงอาวังชิ้นมาแล้วครับวังชิ้นมันจะแซงคืนล้องกวางได้หรือไม่ บีมาจะติดบีมาจะติดครับตอนนี้ เริ่มใกล้กันแล้วครับไม่ถึงสองช่วงตัวแต่สูงแม่นก็ยังคงประคองได้อยู่ครับ มาแล้วตอนนี้ เริ่มใกล้เริ่มใกล้พลีอะไรแล้วครับ ไปแล้ววังชิ้นวังชิ้นแซงวงในได้ไหมไปแล้วครับโอ้โห วัง ไป มาแล้วครับเอาสูงแม่นขึ้นมาเฉยเลยสูงแม่นขึ้นมาเฉยเลยโอ้ยตอนนี้สูงแม่นจะแซงวังชิ้นหรือไม่ ตอนนี้ตามกันไปติดตามไปติด โอ้โห ยังเหลืออีกหนึ่งไม้ พี่ลี่อะไรวังชิ้นสูงแม่นสูงแม่นแซงวังชิ้นไปแล้ว แซงวังชิ้นไปแล้วโอ้ยมาแล้วครับเหลือคนสุดท้ายคนสุดท้ายของพี่ลี่อะไร พี่ลี่อะไรรับไม้สุดท้ายไป สูงแม่นธนูประถามนะครับและก็วังชิ้นวิทยาโอ้โห ตอนนี้เรามาดูครับไม้สุดท้ายโอ้โหเร็วจีเลยครับไปไม่รอเพื่อนเลย แต่วังชินก็ตามสูงแม่นเต้นติดแล้วครับ ล้องกวางล้องกวางก็ไม่ยอมครับเริ่มออกไปแล้ว โอ้โห วังชินวังชินได้ไหมเอาคืนได้ไหมบี้กันไหมเริ่มได้แล้วกินได้ไหมโอ้โหตัดลูกมาแล้วครับตัดลูกเป็นของวังชินและสูงแม่น แต่ล้องกวางก็บี้เข้ามาติดๆเหมือนกันสองพิทยาคมมามืดมาแล้วครับนี่จำเอาจำเอามาเลย นายรัฐจ๋าสู้ๆไงลูก นะฮะ ไปนะฮะ ไป ตอนนี้รองวิทยาแล้วก็วิไลเกียรติอุปถัมภ์นะครับก็มาติดๆตอนนี้พิริยาลัยน่าจะไม่มีอะไรพลาดแล้วนะครับโอ้โห ขอครับพลครับ <laughs> ว่าอาชีนะครับตอนนี้เรามาดูวังวังชินซูเมนวังชินซูเมนว่ายังไงว่ายังไงวังยินซูเมนวังยินเอาซูเมนขึ้นมาแล้ววังยินว่ายังไง เอ้ยเอ้ยเอาเข้าไปอีกหน่อยนึงจ้ำไปจ้ำไปอีกดูเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอ้ยเอ้ยเอาเอา
โอ้โห
อย่างนี้ต้องดูวีเออาร์ไหมครับ
แสงปลอยครับ แสงปลอยครับแสงปลอยโอ้โห
โอ้
ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาที่ชนะในการแข่งขันรายการที่
เรียกว่า แซงกันเห็นเลยนะครับโอ้โห
หนึ่งสองศูนย์ขว้างจักร
เท่าที่ผมดูเมื่อกี้นี่สูงเม่นนี่แซงปลายเลยนะครับ
รุ่นอายุสิบแปดปีชาย คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญ
เท่าที่เห็นนะฮะโอ้โห สรุปแล้วนะครับที่หนึ่งเป็นพลีอะไรครับที่สองนะเกิดว่าผมดูตามภาพของผมนะฮะ
นายวีรชัยจันสุขผู้อำนวยการโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม
สูงเม่นครับที่สามวันชิ้นแต่ว่าเดี๋ยวต้องดู วี อาร์ แล้วว่าอาจจะตรงที่ผมเห็นหรือเปล่านะฮะ แต่เท่าที่ผมดูรู้สึกว่าจะแซงกันตอนปลายเลยนะครับ